ANIMIGHT CUTSLE สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเรื่องขอให้รักเรานี้มีความสุข บทที่ 7 โมเดิร์นแห่งบุษบาหน้าร้อน ต่อจากตอนที่แล้ว มิโยะถามพระเอกว่าคนที่บ้านไซโมริเป็นยังไงบ้าง ซึ่งคิโยกะก็บอกว่าทุกคนปลอดภัยดีนะ แต่เธอโดนขนาดนี้แล้วก็ยังเป็นห่วงคนอื่นอีกเหรอ ยูเรบอกว่าขอให้ท่านมิโยะปลอดภัยก็พอ แต่คฤหาสน์ทั้งหลังเนี่ยโดนไหม้เกรียมจนไม่เหลือสภาพเลย มิโยะเลยขอให้พระเอกพากลับไปที่คฤหาสน์ไซโมริอีกครั้ง คิโยกะก็พามิโยะมาที่คฤหาสน์อีกครั้ง ซึ่งคฤหาสน์เนี่ยไหม้เป็นจุณจนไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ มิโยะตกใจมาก เธอเดินเข้าไป มิโยะพาคิโยกะมาดูตอต้นซากุระที่แม่เธอปลูกเอาไว้ ซึ่งถูกเผาไหม้ไปหมดเลย ทันทีที่เธอแตะมันก็มีคลื่นสีฟ้าแผ่กระจายเต็มไปหมด ก่อนที่ตอของต้นซากุระจะสลายไปนางเอกบอกว่าเหมือนแม่เธอเรียกเธอให้มาที่นี่ พระเอกก็รู้สึกผิดนะคะที่ทำทุกอย่างพัง แต่มิโยะก็บอกว่าทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของคุณ ฉันดีใจมากที่คุณท่านทำเพื่อฉันขนาดนี้ แต่ว่าคิโยกะก็ยังมีเรื่องที่กังวลอยู่ เพราะว่าถ้าไซโมริยังเป็นแบบนี้ต่อไป การประกอบพิธีหมั้นก็จะเป็นเรื่องยาก เพราะข้อตกลงระหว่างผู้นำตระกูลรุ่นก่อนของพ่อคิโยกะ มิโยะกลัวว่าผู้นำตระกูลรุ่นก่อนจะผิดหวัง พระเอกของเราเลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะเผาผู้นำตระกูลรุ่นก่อนให้วอดไปเลย ทันใดนั้นเองพวกเขาก็พบกับโคจิ เขาเข้ามาขอบคุณคุโดที่ช่วยเหลือเขาเมื่อวันนั้น ก่อนที่จะขอคุยกับมิโยะส่วนตัว ซึ่งคุโดก็อนุญาต โคจิบอกมิโยะว่าจะออกนอกเมืองนี้แล้วไปอยู่ที่เมืองหลวงเก่า เขาอยากฝึกฝนตัวเอง เพราะเชื่อว่าคายะก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน และเขาก็มีเรื่องที่อยากจะบอกมิโยะในวันที่มิโยะออกจากตระกูล แต่ว่ามิโยะก็ทำเป็นลืมเรื่องนั้นไปแล้ว เพราะเธอรู้ว่าเรื่องที่เขาจะพูดคือเรื่องอะไรและไม่อยากจะรื้อฟื้นทำให้โคจิรู้ว่าตัวเองถูกปฏิเสธเรียบร้อยแล้ว เขาเลยบอกลามิโยะแล้วเจอกันใหม่นะก่อนที่จะเดินจากไป ไม่กี่วันถัดมาการมั่นหมายระหว่างมิโยะกับคิโยกะก็เริ่มขึ้น โดยการเขียนแค่กระดาษใบเดียวเป็นลายลักษณ์อักษร โดยไม่มีพิธีระหว่างสองตระกูล แต่ทั้งสองก็มีความสุขเป็นอย่างมาก ถึงขนาดยูริเอะแซวว่า ไม่นานท่านมิโยะก็จะได้เป็นนายหญิงของตระกูลคุโดแล้วนะคะทำให้มิโยะเขินมากเลย ทั้งสองคนมองหน้ากันพลางยิ้มให้กัน บ่ายวันหนึ่งก็มีผู้หญิงสวยคนหนึ่งแวะมาเยือนบ้านตระกูลคุโด เธอบอกว่าเธอชื่อคุโดฮาสกิ เป็นพี่สาวของพระเอกเรานั่นเอง ย้อนกลับไปไม่นาน มิโยะเคยคุยกับคุโดว่าอยากฝึกการเป็นกุลสตรีใหม่ทั้งหมด แต่ก็จะไม่รบกวนเขาให้หาคนให้ จะหาคนสอนเอง แต่พอเห็นนางเอกเราเกรงๆคิโยกะก็บอกว่าไม่ต้องก้มหัวขนาดนั้นก็ได้ ทั้งสองคนมองหน้ากัน ก่อนคุโดจะพูดขึ้นมาว่าเธอหน้าแดงหมดแล้วนะ แล้วจับที่หน้าผากของมิโยะโอ้ยแดงกว่าเดิมอีกค่ะ คิโยกะพูดว่าถ้าคนสอนแล้วก็ฉันมีอยู่คนนึงนะ ซึ่งเป็นคนที่ว่างงานมากๆเลย นั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุที่อาสกิมาที่นี่ มิโยยกน้ำชามาต้อนรับเธอ พลางบอกว่าฮาสกินี่เหมือนคิโยกะเลยนะ ฮาสกิก็บอกว่าใช่ไหมล่ะ มักมีคนบอกประจำเลยว่าดวงตาของพวกเขาเหมือนกันมาก ทันใดนั้นเองยูริเอะก็เดินเข้ามา เธอดีใจมากเลยที่ได้เจอกับฮัสกิ เพราะทั้งสองคนไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานแล้ว ทันใดนั้นคิโยกะก็โผล่มา วันนี้เขาไม่ได้เข้าเวร แต่เขาก็ไม่ได้บอกมิโยะว่าคนที่สอนมิโยะเป็นฮัสกิเองทำให้โดนดุกลับไปว่าสื่อสารไม่ดีพอ พอช่วงพักฮัสกิก็มาดูดอกไม้ที่สวน เธอมองดอกรักเร่พางบอกว่ามันมีอีกชื่อนะ ชื่อว่าคาเลีย และถามมิโยะว่ามิโยะชอบดอกไม้แบบไหนเหรอ มิโยะบอกว่าเธอไม่ค่อยรู้เรื่องดอกไม้เท่าไหร่นะ แต่เธอจับดอกสีฟ้าต้นหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลอย่างแผ่วเบา ฮัสกิเลยบอกว่าต้นนั้นก็คือวัชพืช ชื่อว่าผักปลา ไม่ว่าดอกไม้จะเล็กแค่ไหน แต่พวกมันก็มีชื่อ แล้วก็มีความงดงามในตัวของมัน ผักปลาพอผ่านช่วงบ่ายไป ดอกมันก็จะหุบ เธอบอกว่าดอกไม้เบ่งบาน เพราะมันทุ่มสุดชีวิต เพื่อให้เบ่งบานในเวลาที่แสนจำกัด เพราะงั้นเราก็ต้องทุ่มสุดชีวิตเพื่อเวลานั้นเหมือนกัน ก่อนที่พวกเธอจะเข้าไปเรียนอย่างจริงจัง แต่ดูเหมือนคิโยกะก็ยังเป็นห่วงอยู่ แอบมาส่องดูหน้าห้องไม่ห่างเลยฮัสกิเริ่มถูกใจมิโยะถึงขนาดอยากเอานางเอกกลับไปสอนที่บ้านเลย แต่คิโยกะก็เข้ามาห้ามเอาไว้ เลยโดนพูดแซวใหญ่ว่า ถ้าไม่มีมิโยะแล้วก็นายคงเหงาใช่ไหมล่ะ พอสอนได้สักพักฮัสกิก็ขอตัวกลับบ้าน พอตกตอนกลางคืนคิโยกะก็สัมผัสได้ถึงพลังเวทบางอย่าง เขาเป็นห่วงมากแล้วมาหามิโยะที่ห้อง แต่ดูเหมือนว่ามิโยะจะหลับไปแล้ว เขาสัมผัสได้ถึงพลังเวท ทั้งที่ม่านที่เขากางเอาไว้ก็ยังไม่แตกอะไร เขาเลยสงสัยว่าที่เธอฝันร้ายเนี่ย เป็นเพราะว่าฝีมือของตระกูลอุสบะแน่เลย ตัดภาพมาที่คนกลุ่มหนึ่งที่หลุมศพบรรพชน เขากำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง ก่อนที่หลุมศพบรรพชนนั้นจะแตกสลายและพังลง วันรุ่งขึ้นคิโยกะก็ไปคุยกับผู้บังคับบัญชาของเขา ผู้บังคับบัญชาบอกว่า เขาจะไปรายงานเรื่องของตระกูลทัตสึอิชิกับเบื้องบน แล้วอีกเรื่องก็คือ หลุมศพบรรพชนนั้นแตกออกแล้ว ตัดมาที่ภาพชายคนหนึ่ง เขาเป็นชายแว่นที่อยู่กับท่านโชกุน เขาพูดพึมพำขึ้นมาว่า อีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันแล้วนะ มิโยะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการสรุป ขอให้รักเรานี้มีความสุขบทที่ 7 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANIMIGHT CUTSLE และช่องใน Cutslight Family ด้วยนะคะ วันนี้ ANIMIGHT CUTSLE ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ